สื่อการเรียนการสอน รายวิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหวในรูปแบบแอนิเมชัน 2D หน่วยที่ 3 การออกแบบและสร้างแอนิเมชัน 1 ลักษณะของโปรแกรม Microsoft PowerPoint โปรแกรม Microsoft PowerPoint เป็นโปรแกรมที่ช่วยในด้านการนำเสนอผลงสนที่เรียกว่าการทำ Presentation 2 ประโยชน์ของโปรแกรม Microsoft PowerPoint การนำเสนอที่ดีโปรแกรมหนึ่งที่มีผู้นิยมใช้ทั่วโลก และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องยาวนานในปีพ.ศ. 2557 3 ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft PowerPoint 4 เมนูคำสั่งของโปรแกรม Microsoft PowerPoint 5 เครื่องมือในการสร้างภาพเคลื่อนไหว การแสดงภาพเคลื่อนไหว 6 การจัดการเกี่ยวกับไฟล์ จบหน่วยที่ 3 ขอบคุณที่รับชมค่ะ